สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับร้าน Fit Original นะครับ วันนี้ผมมีสินค้ามาแนะนำนะครับสำหรับรถใช้งานทุกประเภท หรือ ทุกทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งวินใช้งานทุกอย่าง ขี่รถทุกวันนะครับ มีการสึกหรอของโซ่สเตอร์นะครับวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับชุดโซ่สเตอร์ ราคาไม่แพงนะครับลูกค้า อันนี้เป็นครบเซตนะครับผมจะมาแกะรีวิวดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูงานครับลูกค้า ในหนึ่งกล่องนะครับลูกค้าก็จะมีเป็นตัวโซ่แถมไปนะครับเป็น420นะครับ126ข้อนะครับ106ข้อนะครับพูดผิดนะครับขอโทษด้วยครับลูกค้า ตัวนี้จะเป็นตัวสเตอร์เลสนะครับสเตอร์หน้าเป็น14นะครับสเตอร์หลัง เป็น32นะครับ เป็นโซ่ของ420สเตอร์เป็น420นะครับลูกค้า ตัวนี้ก็จะมีหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น14 30 14 32 14 34นะครับลูกค้า ตัวนี้เป็นตัวของเลสนะครับ กลึงเงามา สวยๆเลยครับลูกค้า นี่นะครับลูกค้า ตรงนี้วางเป็นที่ใส่น็อตนะครับ สำหรับลูกค้าคนไหนนะครับสนใจสั่งซื้อ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์หรือวิธีการสั่งซื้อไว้ให้นะครับขอบคุณครับ